หนึ่งสองสาม โครงงานวิทยาศาสตร์เราจะมาทำเรื่องอะไรดีอะ
ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมด้วยทำเรื่องอะไรดี
น้ำท่วมมันเป็นอุทกภัยมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้
เฮ้ยแต่ว่าเราฝนตกแรงมากเลยนะหนักมากเลยจะทำให้พืชสวนครัวเราตายก็ยังจะมีพวกแบบ หอยทากและแมลงที่จะ มาไต่พวกดอกไม้ประดับบ้านเราแล้วก็พืชสวนครัวเราด้วย
ฝนตกน้ำท่วมแบบเนี้ยทำให้ดินเสียเราทำยังไงดีอะถึงจะแก้ปัญหานี้ได้
งั้นเรามาทำโครงงานเรื่องปุ๋ยเปลือกไข่ผงถ่านไล่ศัตรูพืชบำรุงดินดีไหมอะ
เราว่าดีนะ
เราก็ว่าดี
เราไปเจอวิธีป้องกันเชื้อราในดิน มีใช้น้ำส้มควันไม้ ปูนขาว ถ่าน
เราก็เจอเหมือนกันนะเป็นมะรุมอะ
มะรุมคืออะไรอ่ะ
เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งอะแต่บ้านเราก็ไม่มีนะ
เราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เอิ่มใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ดีไหมอะ
เราว่ามันหายากเกินไปต้องสั่งออนไลน์ด้วย
แล้วถ้าเป็นปูนขาวล่ะ
ก็ดูยุ่งยากเกินไปนะเราคิดว่า
แล้วก็ถ้าเป็นถ่านล่ะ
เราว่าก็ดีนะหาง่ายด้วยแล้วก็ที่บ้านเราก็มี
ใช่ใช่คิดว่าดีนะเป็นทาง
เราก็ว่าดีเหมือนกัน
ส่วนวิธีกำจัดศัตรูพืชพวกหนอนแมลงที่เราไปเจอมาก็มีพริกไทยกาแฟแล้วก็น้ำยาล้างจานแบบไม่ฟอกขาวอะ
แล้วก็เจอเหมือนกันนะจะเป็นกระเทียมกับหอมแดงอะ
ทำไมถึงไม่ใช้พริกไทยอะ
มันช่วงนี้โควิดระบาดด้วยเราจะออกไปซื้อก็ออกไปซื้อยากอยู่นะ
ก็มีกาแฟอีกวิธีหนึ่งนะลองดูไหม
อืมแม่เราไม่กินกาแฟอะ
หายากอะ
เออ
งั้นเอาเป็นน้ำยาล้างจานแบบไม่ฟอกขาวอะ
เราว่าดีนะเพราะว่าเป็นของใช้ในครัวเรือนทั่วไปอยู่แล้วอะ
เราว่าก็ดี
โอเคงั้นเอาน้ำยาล้างจานแบบไม่ฟอกขาวนะ
ได้ เออมันยังมีวิธีในการกำจัดหอยทากอีกนะเช่นพวกปูนขาวกับเปลือกไข่เงี้ย
เราว่าเปลือกไข่ก็ดีนะหาง่ายแล้วก็ที่บ้านเราก็มีด้วยอีกอย่างเปลือกไข่ยังสามารถไล่หอยทากได้เพราะเปลือกไข่จะทำให้ระคายเคืองต่อผิวของหอยทากเป็นอันดับสองรองจากปูนขาว
ใช่เราก็คิดว่าโอเคนะสำหรับเปลือกไข่ หาง่ายด้วย
อืมเรา เราเราเราก็เห็นด้วย สรุปเราทำโครงงานเรื่องปุ๋ยเปลือกไข่ผงถ่านไล่ศัตรูพืชบำรุงดิน อัตราส่วนปุ๋ยน้ำป้องกันเชื้อรา หนึ่ง เปลือกไข่สองช้อนโต๊ะ สอง ถ่านสามช้อนโต๊ะ สาม น้ำหนึ่งลิตร
ส่วนอัตราส่วนปุ๋ยน้ำไล่ศัตรูพืช เปลือกไข่สองช้อนโต๊ะ สอง ถ่านสามช้อนโต๊ะ น้ำหนึ่งลิตร แล้วก็น้ำยาล้างจานไม่ฟอกขาวหนึ่งช้อนชา
งั้นเราแยกกันไปเตรียมอุปกรณ์เนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมครกกับสาก
เดี๋ยวเราไปเตรียมถ่านมาก็ได้
งั้นเราเตรียมเปลือกไข่กับช้อนแล้วกัน
งั้นเราเตรียมเครื่องกรองกับน้ำยาล้างจานแล้วกัน
โอเค งั้นก็บ๊ายบาย เจอ
บ๊าย
บาย
กัน
บาย
ตอนนี้พวกเราได้เตรียมอุปกรณ์ครบหมดแล้ว งั้นเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะ ตอนนี้เราตำเปลือกไข่เสร็จแล้วนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เลยนะครับ
ต่อไปเราจะมาตำถ่านต่อนะครับ โอเค เราก็ตำถ่านให้ละเอียดเหมือนกันนะครับ
และนี่นะคะก็คือผงเปลือกไข่ค่ะ ซึ่งได้มาจากการนำไปเผาค่ะ
แล้วก็ถ่านบดนะคะนำถ่านที่แห้งสนิทไปบดให้ละเอียดนะคะ
กลิ่นจากการเผาเปลือกไข่นะครับ สามารถไล่แมลงได้เพราะว่ากลิ่นมันเหม็นมากทำให้พวกแมลงไม่ชอบนะครับ
ต่อไปเราจะมาทำการผสมปุ๋ยน้ำโดยการใส่ถ่านสามช้อน และเปลือกไข่สองช้อน ผสมทั้งสองอย่างในน้ำหนึ่งลิตรและคนให้เข้ากันครับ ได้แล้วนะครับ ปุ๋ยน้ำ ให้เอาไป รดน้ำต้นไม้และทุกๆสามวันเพื่อเป็นการบำรุงดินและป้องกันเชื้อรา
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะ เทน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนชาลงไปค่ะ
และคนให้เข้ากันครับ
พอคนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำมาเทนะครับ ผ่านเครื่องกรองนะครับ
เราก็คนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำไปฉีดแมลง
พอเราได้น้ำยามาแล้วนะครับ ให้เรานำไปฉีดใส่ต้นไม้นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ปุ๋ยทั้งสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นแบบบำรุงดินและป้องกันเชื้อราค่ะ
แบบที่สองนะครับจะเป็น แบบน้ำยากำจัดวัชพืชนะครับ โดยผสมน้ำยาล้างจานเข้าไปครับ หลังจากที่เราฉีดปุ๋ยน้ำ ไปแล้วหากเห็นว่ามดตายให้รดด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะครับ
วิธีการขจัดหอยทากอย่างง่ายนะครับ เราจะนำเปลือกไข่มาบดด้วยมือให้หยาบๆนะครับ พอเราบดด้วยมือเสร็จแล้วให้เรานำไปโรยต้นไม้เลยนะครับ เพื่อกำจัดหอยทากนะครับ
เราก็จะได้ต้นไม้ที่สวยงามนะคะ
แล้วเราก็จะได้ดินที่ไม่เป็นเชื้อราและไม่มีวัชพืชมารบกวนนะครับ พวกเราขอจบการศึกษาค้นคว้า โครงงานวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ